กฎหมายเนี้ย ไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาพูดง่ายๆเลยใช้ไม่ได้ ขนาดที่เข้ามาเขาบอกว่าโอ้ยไม่ต้องเป็นเอามาแล้วเพราะมันเป็นเรื่องเล็กๆเขาว่างั้นอ่ะ แสดงว่า เจ้าหน้าที่เขาอ่ะ ยังรู้ไม่จริง นะรู้ไม่จริง เพราะว่า ไปที่อื่นน่ะเขาจะมองเห็นว่ามันก็เล็กมันไม่ได้ใหญ่ไปที่ไหนเขาก็ให้ความร่วมมือหมดยกเว้นที่นี่ครับ ที่นี่คุณก้าวเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้ว <laughs> นะคุณก้าวเข้ามาปุ๊บนี่ จากเรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมล่ะมันไม่เรื่องเล็กนะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาต้องเข้าใจถูกต้องด้วยตามนี้ด้วยว่า คุณก้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็ก <coughs> เพราะว่าเรื่องเล็กเนี่ยเขาไม่ชอบ เขาชอบทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กมันไม่ได้ระดับเขาเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรี ถ้าทำเป็นเรื่องเล็กมันเสียศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องใหญ่มันต้องได้สมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับ คนดังจะไปทำเรื่องเล็กๆได้ยังไง ไปนั่งเป่ากบอยู่ก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กไม่นะครับใหญ่ๆต้องทำนะครับเรื่องนี้ เห็นไหมล่ะถ้างั้นเขาก็จะไม่ เดินไปนู่นเดินไปนี่หรอก FC มันชัดเจนอยู่แล้วนะ <coughs> เด่นชัดมากแหละงานนี้นะครับบอกได้เลย แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเรื่องนี้ ไม่เห็นเหมือนกันว่าเขาทำไมเป็นแบบนี้ไปได้งงไหม งงมาก FC คนเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ยอมครับเขาบอกว่า เขาเข้าใจอะไรผิดผู้ช่วยเขาบอกว่า เป็นเรื่องเล็ก ใช่ที่อื่นนะมันใช่อยู่ แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ แล้วระดับเขาเนี่ย จะให้มาเล่นแบบเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้ เขาเป็นคน มีชื่อเสียงเป็นคนที่คนดังแล้วจะมาเล่นให้เขาเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยโอ้โหมันจะไปรู้เรื่องอะไรใช่ไหม ต้องจัดให้มันจุดพลุรอบ จุดพลุ9 วัน 10 วันเลยระดับใหญ่เลยจุดพลุอ่ะ ให้ระเบิดเถิดเทิงไปเลย มันต้องมี งานมหรสพนะสมโภชกันทีเดียวแหละนะเพราะว่ามันเล็กไม่ได้หรอก ในนี้ก้าวเข้ามาแล้วต้องเป็นเรื่องใหญ่นะ <laughs> เอาเคยเห็นไหมล่ะมีเล็กไหมไม่เคยมีนะ ทุกเรื่องใหญ่หมด ถูกไหม แล้วยิ่งได้ข่าวว่าจะมีสื่อหลักลงเนี่ยโอ้โห FC ชอบเลย ดีเลย อยากจะให้เขามาตีแผ่นะครับอยากจะให้เขามาตีแผ่มานะ มาให้เห็นว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะให้มาตีแผ่ว่าความจริงคืออะไรถูกไหม ให้เขามาเลยยินดีเลย <laughs> ชอบเลย ระวังมือเลยว่านิ้วจะโดนประตูหนีบเอานะ นิ้วเนี่ยระวังประตูหนีบเพราะว่าเขาเคยปิดประตูใส่มาแล้ว อันตรายนะ แม้ตอนนั้นสื่อยังตกใจอยู่เลย แต่ว่าเข้ามาตอนที่อารมณ์ยังดีๆอยู่ถ้าอารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวโมโหนะ <laughs> ไม่ได้นะ ชีวิตเขากำลังมีทุกข์ ก็นั่นน่ะสิแอดก็ไม่เข้าใจ พอมีแล้วก็ไปโทษเขาว่า ถูกเล่นงานครับถูกเล่นงานอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะแต่พอไม่มีเรื่องมีราวแทนที่จะพยายาม save ตัวเองพยายามจะไม่ให้ตัวเองมีปัญหาด้วยนะแต่ก็ไม่ FC ไม่ <laughs> นี่ไง อันนี้คือประเด็น จริงๆเนี่ย ถ้าเราทำตาม ทำง่ายๆคือทำตัวเรียบๆอ่ะ ทำตัวไม่หวือหวาเรียบๆมันก็จะไม่มีปัญหาเลย ทำตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ก็จะไม่มีแต่เข้าไปเนี่ยเข้าไปเหมือนดารานะเข้าไปเนี่ย <laughs> ไปแบบดารานะไปแบบดังเลยละไปไหนที่ไหนก็ดังที่นั่นไปที่ไหนก็ดังที่นั่นเห็นไหม ทุกคนต้องให้ความสนใจเพราะอะไรเพราะว่าไปตรงไหนดังตรงนั้น <laughs> ให้ได้ดังกันเพราะว่าเขาเป็นคนดัง จะไปเงียบๆมันไม่ได้ครับ ศักดิ์ศรีไม่มีนะแบบนั้น ไปไหนมันต้องดังมันต้องกระหึ่ม ทุกคนต้องเหลียวมองแล้วเฮ้ยมันอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นเลย ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นมันเสียศักดิ์ศรี ดังจนไม่มีที่จะอยู่ <laughs> ไม่ได้ พูดงี้ว่าเรื่องอื่นความเสียหายเท่าไหร่ไม่ว่ากัน นะแต่ขอให้ดังไว้ก่อน มันต้องขอให้ดังไว้ก่อนถ้าเรื่องความเสียหาย มันจะเสียไปเท่าไหร่ไม่สนไอ้ตรงนั้นไม่เกี่ยว แต่ไปไหนมันต้องดัง มันต้องมีกระแส <laughs> กระแสมันจะเงียบไม่ได้นะ เวลาแกด่าเจ็บๆใช่ไหม <laughs> ก็บอกแล้วว่าที่อื่นเนี่ย นะ เจ้าหน้าที่เข้าไปที่อื่นเนี่ย เขาบอกก็ไม่มีใครมีปัญหานะเขาก็ไปปุ๊บไปขอตรวจไปขอดูเนี่ยเขาให้ดูหมดเลย ไม่มีการ อะไรทั้งนั้นเลย ยิ่งพาเจ้าหน้าที่ไปหลายๆคนนี่เขายิ่งให้ตรวจเลยเขาไม่ได้มีบิดพลิ้วไม่มีการขัดขวางไม่มีอะไรเลย เขาถึงว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าเขาคิดผิดเนี่ย สำหรับที่อื่นนะมันใช่แต่ที่นี่มันไม่ใช่ <laughs> อะ ที่นี่มันระดับบิ๊กนะครับนะ ระดับใหญ่เลยล่ะ เอาจริงๆ จะไปให้ทำเล็กๆได้ยังไงเนี่ยเมื่อเขาเป็นคนดังจะไปทำเล็กๆมันไม่ได้ เขาไปไหนก็ต้องผู้คนต้องรู้เห็นผู้คนต้องติดตาม ต่อไปว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงเขาจะทำอะไรยังไงเห็นไหม ไปข้างในนู้น ไปสภ.เขาก็ดังเห็นไหมนะเขาก็โชว์ให้เห็นเลยว่า ความสามารถเขาเป็นยังไง ก็ไม่ต้องถามหรอกว่าคนอื่นจะไม่หยองเหรอถูกไหมล่ะ อันเนี้ยเขาเป็นผู้นำสบายเลยเพราะว่าอะไร เขาเด็ดขาดไงเขาตัดสินใจไปเลยว่าผิดหรือถูกไม่สนเนี่ย แต่เขาต้องตัดใจเด็ดขาดไปเดี๋ยวนั้นเลย เอาจริงๆ ใช่ไหม สนับสนุนการไลฟ์ไหม <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า คนเขาเห็นเขาอะไรคือ พูดง่ายๆไปก็เหมือนไปกับคนหลายหลายหลายคนไปเยอะแยะมากเลย แต่อยู่ข้างในหมด ทำให้เห็นว่านี่ไง เขามากับ คนหลายคนเลย <laughs> เอาง่ายๆ ระดับสวยเขายังกลัว สวยเขายังตกใจเลยว่าหุยมาไงวะเนี่ย <laughs> คือมาทำให้เขาตกใจเลยเขาโอ้โหมันมายังไงวะเนี่ย ใช่เขาก็เป็นระดับดังอยู่แล้วนะเขาก็ระดับดังประเทศนะ FC ถามหน่อยนะครับ อินฟูบางคนน่ะ เรายังไม่รู้จักเขาเลยถูกไหมอินฟูเรายังไม่รู้จักเขาเลยแต่นี่เขารู้จักทั่วประเทศนะ <laughs> รู้จักทั่วประเทศไม่ว่ารู้จักต่างประเทศด้วยเขารู้จักหมด พอเอ่ยชื่อนี่เขารู้จักหมดเลย ไม่รู้ละแต่ว่าก็ดังแอดว่าน่าจะดังพอๆกันนะ <laughs> ตอนนั้นน่ะ 4-5 ปีมาน่ะถามว่ามีคนรู้จักไหมไม่ต้องถามน้อง FC รู้จักเพียบเลย ดังโอ้โหไม่ต้องถามเลยล่ะ ดังสุดๆนะ ถามว่าความดังนะดังแน่ ใช่ไปไหนมีแต่คนกลัว <laughs> มันดังเหมือนกันนะแต่มันดังคนละอย่างกันนะอันเนี้ยดังแน่ๆดังแน่ๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องความดัง ไม่มีใครไม่รู้จักไม่มีหรอกที่จะไม่รู้จัก แต่ไม่มีใครมาขอถ่ายรูปนะ FC ไม่เกี่ยวนะเรื่องการถ่ายรูปไม่มีไม่เกี่ยว เห็นไหม แต่ดังถามว่าดังไหมดังแน่นอนนะดังแน่ๆดังในอีกทางด้านหนึ่งเลยล่ะ แต่ถามว่ามีคนไปขอขายของในช่องด้วยไหมนะจะทำแบบนี้ไหมไม่มี <laughs> เขาไม่สนนะครับ จะรับใช้ใครใช่ไหมใช่ เขาพูดตรงๆเลย ทุกคนก็ต้องหยองแหละนะ FC นะ <laughs> ใครจะกล้าล่ะถูกไหมล่ะโอ้โหมาอย่างนั้นน่ะมาเป็นพายุใครจะกล้า เขาต้องโชว์ ความสามารถนะครับ โชว์พราวนะครับนะโอ้โห ทุกคนต้องกลัวเลยตกใจเลย <laughs> เดี๋ยว เอากล้องมาจี้หน้าเลยเอากล้องจี้หน้านะ FC นะโอ้โหจี้หน้าเลยโอ้โหนะใครไปทำอะไรได้ ใช้ความดังผิดทางเหรอไม่รู้แหละ คือที่เขาทำเนี่ย เขาก็คิดว่าถูกนะ ที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาคิดว่าเขาถูกเขาทำถูกแล้ว เขาเคยผิดไหมเอาถามแค่นี้อ่ะเราตอบตรงนี้ดีกว่าตรงๆกันดีกว่า FC คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยทำผิดไหมอ่ะ ไม่มี แอดไม่เคยเห็นเขาทำผิดสักทีนึง ถ้าเกิดเขาทำผิดเนี่ยเขาต้องออกมายอมรับแต่นี่เขาไม่เคยมีไหมเขายอมรับมีไหมบอกตรงไม่มี เอาถามแม่เขาดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อถามแม่เขาดูก็ได้ เขาเคยทำผิดไหมไม่มี <laughs> ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว ว่าเขาไม่เคยทำผิดแล้ว ไฉนล่ะ คนอื่นมีแต่ผิดทั้งนั้นแหละทำมาก็ผิดแล้ว ถ้าเขาบอกว่าผิดก็คือผิด ก็แค่นั้นนะ FC มันจะมีที่ไหนนะที่เขาทำได้อย่างนี้ใช่ไหม นี่แหละคนเราอะนะ ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นะครับ ใช่ มีนอก เหรอ ใช่เขาอยู่เมืองนอกไง <laughs> อันนั้นน่ะถามเขาดูได้เลยลูกเขาเคยผิดไหมเอาถามแค่นี้ไม่มีเขาก็จะผิดที่ไหนนะแม่ก็เคยพูดว่าเอ้ยลูกเขาผิดนะไม่มี เขาไม่เคยผิดเลยนะเอาพูดง่ายๆในชีวิตนี้เกิดมายังสะกดคำว่าผิดไม่ถูกเลย <laughs> สะกดไม่ได้เลยไม่รู้จักเลยเอาพูดง่ายๆที่ผ่านมาที่เขาทำอยู่เนี่ย ไม่เห็นมีจะผิดสักอันมีแต่คนเล่นงานเขาใส่ร้ายเขาว่าผิดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เขาดูแล้วเนี่ยเขาบอกไม่ผิด มีแต่พังกับพังแต่ไม่รู้ว่าเขาก็ผ่านมาได้อะ แล้วก็สั่งได้ด้วยจะทำยังไงจะเอายังไงเขาสั่งได้เลย เขาสั่งเลย กลัวที่ไหนเขาว่างั้น <laughs> อะเขาบอกเลยว่ากลัวที่ไหน พูดอย่างนี้เสียเลยนะ สนใจที่ไหนนะเขาไม่สนใจหรอกนะ <coughs> อยากจะเอากล้องจี้หน้าใครก็จี้เลยนะเขาจี้ใส่เลยนะ ใช่ครับผมดังดังไม่ต้องพูดถึงถามว่าความดังไม่ต้องพูดถึงอ่ะ เขาดังแน่นอนดังทั่วประเทศอ่ะประเทศทั่วประเทศเขาต้องรู้จักหมดแหละ ไม่ดังเขาแปลกอ่ะ <laughs> ดังสนั่น นะพูดกันสั้นๆ แต่ถามว่ามีคนไปขอถ่ายรูปไหมอ่ะไม่มีไม่เกี่ยว